ท่านผู้ชมคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะมาดูความแตกต่างระหว่างที่เราใส่ RD ลงไปในขวดนะคะแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ2วันนะคะอันนี้ขวดที่เราใส่ RD ลงไปนะคะและอันนี้ขวดที่เราไม่ได้ใส่นะคะเรามาดูความแตกต่างนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมคะ ขวดที่เราใส่ RD ลงไปนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำแตกตัวระเหยนะคะเป็นเม็ดน้ำเล็กๆนี่นะคะ ละอองน้ำจะทำให้เพิ่มความชื้นให้พืชในอากาศนะคะท่านผู้ชมคะ เนี่ยค่ะเราจะเห็นความแตกต่าง ของเม็ดนะคะ อันนี้ RD 2551นะคะที่เราหยอดลงไปนะคะท่านผู้ชมคะจะเห็นได้ว่ามันจะแตกตัวระเหยเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ละอองน้ำตัวนี้นะคะจะทำให้เพิ่มความชื้นให้พืชในอากาศได้ดีอย่างมากๆเลยนะคะ เปรียบเทียบกับที่เราไม่ได้ใส่เนี่ย เม็ดจะแตกต่างกันนะความละเอียดมันก็ ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะมีความสนใจในผลิตภัณฑ์ RD ของเรานะคะ ก็โทรมาได้เบอร์นี้นะคะ 0831595473 นะคะ 0831595473 ค่ะโทรมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้ระบบน้ำนะคะด้วย RD 2551 นะคะ ถ้าในจำนวนพื้นที่เยอะๆนะคะ RD ของเราก็จะมีการใช้ในระบบน้ำก็คือหยอดลงโอ่งนะคะ ทุกๆ 15 วันนะคะเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ RD ของเรา 1 ขวดนะคะ ใช้ได้ต่อพื้นที่ 10 ไร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสม RD นะคะ ลงในโอ่งน้ำนะคะ ทุกๆ 15 วันเราจะมีการมาผสมนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ พื้นที่ของเราก็ประมาณ 20 ไร่นะคะแล้วก็ต้องเทไป 2 ขวดนะคะ วิธีนี้เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อประหยัดเวลานะคะในพื้นที่ที่จำนวนมากนะคะปกติเราจะเดินหยอดทีละต้นนะคะเราทำวิธีนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะในการดูแลนะคะ การดูแลของเราเราก็จะใช้ RD 2551 นะคะช่วยในการดูแลนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ของเราก็โทรมาได้นะคะเบอร์ก็ให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่ม ID Line rd2551 นะคะและข่าวสารอัปเดตในช่อง YouTube ของ Dr. Gon Sukkasem นะคะ @กรสุขเกษมนะคะ หลังจากที่เราผสม RD ลงไปในโอ่งน้ำแล้วนะคะ ระบบน้ำของเราก็จะกระจายไปตามท่อน้ำที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็จะลงสู่สวนนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดน้ำทุกๆวัน แต่ว่าใน RD ของเราเราจะใส่ทุกๆ 15 วันนะคะ เพื่อเป็นการดูแลนะคะ นี่ก็คือเป็นระบบน้ำของเรานะคะ มีการต่อท่อนะคะ ตั้งระบบน้ำนะคะ แล้วก็จะไหลไปตาม ระบบของเรานะคะ ที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็โทรมาได้หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ โทรมาได้เบอร์นี้ค่ะ 0831595473 ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ ในการหยอดโคนนะคะ ผสมด้วย RD 251 ของเรานะคะ RD 251 ของเรานะคะ เป็นสาร organic นะคะคล้ายฮอร์โมน พลังเซลล์ตั้งต้น เนื้อเยื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การสังเคราะห์แสง และการดูดซึมมีผลต่อกระบวนการเจริญเติบโตนะคะ และเพิ่มคุณภาพผลผลิตของพืช มีจากงานวิจัย BP 2019 นะคะ นวัตกรรมสูตรเข้มข้นเพิ่มพลังงานให้เซลล์พืชนะคะ เติมออกซิเจนให้ราก เพิ่มการเปลี่ยนรูปสารอาหารไปใช้ประโยชน์ ได้เป็นอะตอมพลังงานประจุไฟฟ้านะคะ ไอออนเพิ่มการแลกเปลี่ยนประจุบวกนะคะ เป็นสูตรที่เหมาะสมในการเพิ่มปริมาณสาหร่ายสีเขียว แกมน้ำเงิน ในดินและน้ำลดโลกร้อน ลดปุ๋ยยานะคะ ผลิตภัณฑ์มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตีพิมพ์เมื่อ 2553 และ 2562 นะคะ คิดค้นวิจัยโดย ดร.กร สุขเกษม ผู้ผลิตและจำหน่ายบริษัทอิมมูนซินเนยีจำกัดนะคะ ดร.กร สุขเกษม ผู้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ RD 2551 นะคะ เป็นนวัตกรรมทางการเกษตรของเราค่ะ เรามาดูส่วนผสมนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดโคนนะคะ เราต้องมาผสม RD ของเรานะคะ การส่วนผสมก็คือน้ำ1ลิตรนะคะท่านผู้ชมคะ น้ำ1ลิตรต่อ RD ของเรานะคะ เท่ากับ100 ซีซีนะคะ100 ซีซีเท่ากับ RD ของเราฝาเขียวนะคะ4ฝานะคะ ฝาเขียวนี่ก็เท่ากับ25 ซีซีนะคะ แล้วก็ผสมเลยนะคะ เท่ากับสีฟ้านะคะ สีฟ้าเขียวนะคะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปแล้วก็มาทำการหยอดโคนนะคะ อันนี้เราจะมา หยอดต้นปาล์มนะคะ นี่คือต้นปาล์ม จากที่เราคิดว่ามันจะตายแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ เราหยอดทุกๆ15วัน ท่านผู้ชมดูค่ะ ต้นปาล์มเรายังอยู่นะคะ ยังอยู่นะคะ แล้วก็หยอดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะหยอดทุกๆ15วันนะคะ เป็นการดูแลต้นปาล์มของเรานะคะ แล้วก็หยอดได้ทุกต้นนะคะ หยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ เราสามารถหยอดได้กับทุกพืช นะคะ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ เราสามารถหยอดได้หมดเลย เป็นการดูแลนะคะท่านผู้ชมคะ และที่สำคัญเนี่ยต้นมะพร้าวหรือต้นอื่นๆที่เราปลูกบริเวณบ้านเราสามารถหยอดได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ไปดูต้นมะพร้าวกันค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็สามารถหยอดโคนได้เหมือนกันนะคะ ก็หยอดไปเลยนะคะ รอบๆโคนต้นนะคะ ช่วยบำรุงรากนะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์ RD ของเรานะคะ ก็โทรมาได้เบอร์นี้ค่ะ 0831595473 นะคะ 0831595473 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ มีงานวิจัยอะมิโน BPRD 251 นะคะ ราคารวมส่งขวดละ 700 บาทนะคะ 2 ขวดขึ้นไป ราคา 1,200 บาทนะคะ แล้วก็ 6 แถม 1 นะคะ ราคา 3,600 บาทนะคะ จะพาไปดู ต้นทุเรียนนะคะ เราก็ดูแลเหมือนกันนะคะทุเรียนของเรานะคะ โดยการหยอดโคนทุกๆ 15 วันนะคะ วิธีดูแลของเรา โอ้ ตอนแรกนะคะท่านผู้ชมเราคิดว่า ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มันจะตายแล้วนะคะ แต่ไม่ตายนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ เนี่ยเรามีการมาปลูกซ่อม3ต้นเลยพอเราคิดว่ามันจะตายแล้ว เราดูแลด้วย RD ของเรานะคะ ในการหยอดโคนทุกๆ15 วัน ท่านผู้ชมดูได้เลยนะคะ เนี่ย กำลังแตกยอดออกมาท่านผู้ชมคะอัศจรรย์ใจเหลือเกิน <laughs> เนี่ยค่ะ แตกยอดออกมาเฉยเลยนะคะ เนี่ย จากที่เราคิดว่ามันจะตายแล้วนะคะ โอ้รอดเฉยเลยค่ะท่านผู้ชมคะ RD ของเราดีจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะมาทำการหยอดโคนท่านผู้ชมดูนะคะก็หยอดประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอบๆโคนต้นนะคะ ไม่ต้องหยอดเยอะนะคะ หยอดประมาณนี้นะคะ เราจะหยอดทุกๆ15 วันนะคะท่านผู้ชมคะ RD ของเรานี่ดีจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมสนใจก็โทรมาได้นะคะ 0831595473 นะคะ เราต้นกล้วยก็หยอดได้นะคะท่านผู้ชมคะ ต้นกล้วยเราก็คือพันธุ์เป็นกล้วยไข่นะคะ พันธุ์กำแพงเพชรนะคะ ตากล้องซูมไปที่ต้นกล้วยให้หน่อยค่ะ ต้นกล้วยกำลังสวยมากเลยค่ะ ใช้ได้กับต้นพืช ทุกๆอย่างเลยนะคะ เป็นข้าวมันสำปะหลัง ข้าวโพดได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม RD ของเราช่วยได้นะคะ ที่สำคัญ ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ เห็นผลจริงนะคะท่านผู้ชมคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะคะ เบอร์นี้ อีกรอบนะคะ 0831595473 ค่ะ 0831595473 ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำในการ ส่วนผสมของ RD251 ในการฉีดพ่นด้วยถังนะคะ ถังของเราก็จะมีประมาณ20 ลิตรนะคะ ถังเนี้ย 20 ลิตรนะคะ ในส่วนผสมของ RD ของเราในการดูแลนะคะ ทุกๆ 5-7 วันนะคะ เราจะมีการดูแลในการฉีดพ่นนะคะ ไปที่ต้นฝรั่งของเรานะคะ ส่วนผสมของเราก็จะประมาณ8-10 cc นะคะ ก็คือฝาในของ RD นะคะ ผสมลงไปต่อถังน้ำ 20 ลิตรนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาผสมก่อนค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะประมาณ 8-10 cc นะคะ ก็คือฝาในของ RD ของเรานะคะ 1 ฝา ผสมลงไปเลยนะคะ RD 251ของเรานะคะ มีเพียงตัวเดียวที่เราใช้ในการดูแลนะคะ อันนี้เราจะใช้ในการดูแลทุก 5-7 วันนะคะ ในการฉีดพ่นไปที่ใบนะคะ เดี๋ยวให้น้องสาธิต วิธีการทำให้ดูนะคะท่านผู้ชมคะ RD 251ของเรานะคะ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะท่านผู้ชมคะการฉีดพ่นนะคะ ไปที่ใบ นะคะ การฉีดพ่นไปที่ใบเนี่ยเพื่ออะไรใช่ไหมคะท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าเราฉีดไปเพื่ออะไรนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มในการสังเคราะห์แสงให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มคลอโรฟิลให้กับใบนะคะ มีสีเขียวเข้มนะคะ ค่ะในการดูแลของเราก็ด้วย RD ของเรานะคะ2551นะคะ ช่วยในการดูแล นะคะ